อ๋อ
แค่นี้เหรอ
คุณเพชร หวั่งหลีเนี่ย น.ส.รัชดาแกไปประสานให้ แกก็เลยบริจาคมา 20,000 พอ 20,000 บาทนั้นผมก็เลยเอาไปซื้อนม ซื้อยาและที่เหลือ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่ก็เป็น
ขอบคุณท่านนายกมากค่ะ เนี่ย Wak gitu.
ไม่เป็น นมมาจากไหน ต้องใส่กล่องแบบ
ได้ โอ้
ประชุมพอดี
ใช่ Beri okey nak kata boleh. Nak pergi dah, nak pergi dah. Ha. 56 ไหมคะ ที่พี่บอกนี้ ใช่ ใช่
ลังมันมีสองกล่องเนาะ
อ๋อ ขอบคุณมากเลย โอ้ ต่างกันเยอะอยู่
พอซื้อ 1,890 พอที่ซื้อ 10,000 กว่าบาทใช่ไหม เสร็จเขาให้เราเพื่อเราแลกซื้อของได้อีกนิดนึง
อ๋อ เออ ดี ดี ใช่ ใช่ค่ะ
นิมนต์
นิมนต์
เคยเห็นเทศบาลด้วยนะเนี่ย
อ๋อ เออ
ถ้าพิมพ์ใส่ครั้งที่แล้วมันน่าจะทัน แต่ก็ไม่ได้พิมพ์
อ๋อ ได้ค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวนี่ค่อยใส่ชื่อ
ไม่ เพราะว่าเนี่ยมันต้องมี เนี่ยประสานงานโดยคุณเนี่ย
ใช่ค่ะ
ของนายกนี่ก็มีคนก็ประสานงาน คนไม่ได้ลงชื่อ
ไม่ เราใส่ในข่าวนะ ใส่ในข่าว
ใส่ในข่าว แต่
Makan gimana?
Tangan long lu.
Takut long deh, bye.
แถวไหนtu Buya tu? Buya. แถวไหน
มา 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 ต้องไปพี่น้องแล้ว ไป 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 ไป
อันนี้ของรองรัชดา รองโฆษก
เฟซนะ
โอเค thank you จ้า ได้หรอ
Tinggi.
Tak lari dah.
Oh, apa?
Jahat.
Jahat.